คุณรู้ไหม ในแต่ละปี ประเทศไทยต้องสูญเสียงบประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของงบประมาณทั้งหมดของประเทศ เพื่อนำเข้าเชื้อเพลิงประเภทต่างๆ มาใช้เป็นพลังงานสำหรับทุกคนในสังคม ทุกวันนี้ เราไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า ประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาวิกฤตพลังงานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราทุกคนก็สามารถเปลี่ยนวิกฤตพลังงานนี้ให้ดีขึ้นได้ แค่เราร่วมมือ ร่วมใจ ใส่ใจกับปัญหาพลังงานด้วยหลักปอประหยัดง่ายๆ ที่คุณก็ทำได้ เปิดน้ำเปิดไฟ เมื่อจำเป็นต้องใช้จริงๆเท่านั้น ปรับแอร์ที่ 26 องศา อากาศกำลังดี ไม่ร้อน ไม่หนาว ปิดน้ำปิดไฟ เมื่อไม่ได้ใช้งาน ปลดปลั๊กไฟทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน เปลี่ยนการใช้ลิฟต์มาใช้บันไดแทน ปั่นจักรยานใกล้ๆ แทนการใช้มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ ไป ทางเดียวกัน ไปด้วยกัน ปลูกจิตสำนึกแนวคิดการประหยัดพลังงานให้กับตัวเองและคนในครอบครัว และอีกหลากหลายวิธีการประหยัดพลังงาน ที่คุณอาจประยุกต์ใช้ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวคุณเอง แค่นี้แหละครับ แค่ปรับความคิด ชีวิตเราก็เปลี่ยน ช่วยกันประหยัดก็เกิดประโยชน์ เพื่อตัวคุณเอง เพื่อชาติของเรา ง่ายๆ คุณก็ทำได้